สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ P.Pattaya นะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของมะพร้าว นี่ครับปลูกไว้เล่นๆ เป็นซะอย่างนั้นแต่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ วันนี้เราจะมาดู ทำให้ยังไงให้มันมะพร้าวให้มันเจริญเติบโตนะครับ ผมอยากได้แบบ เอียงๆ ปึ๊บมาอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมกะว่าจะเลาะดินฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เอียงมะพร้าวไป ลองดูนะครับ สิ่งแรกก็คือเอาตอหญ้าออกก่อนนะครับ เห็นลูกมะพร้าวหรือเปล่าไม่รู้ โย แน่นเลย เจอแล้วนะครับ เจอกระโหลกมะพร้าวแล้ว โอ้โหหญ้าซะแน่นเลยครับ ดีแล้วครับที่คิด มาดูแล ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันไม่เจริญเติบโต เห็นลูกมะพร้าวแล้วนะครับ เกียงเนี่ย เมื่อย แปลว่าเกียง เกียงแปลว่าเมื่อย เออ เอียง 45 องศาเขาว่างั้น ลองดูนะครับ มีแต่ทราย น่าจะเอียงได้ง่าย หญ้า เพียบเลยหญ้า หญ้า เกาะบนลูกมะพร้าวเลย โอ้โห สุดยอด ไป ให้เขาเจริญเติบโตหน่อยนะ เจ้าหญ้าเอ้ย เจอรากแล้วนะครับ โอ้โห นั่นเป๊กเลย อย่างนี้เราจะขุด ทดลองอีกทีแล้วกันนะ ทำให้มันรากมันนี่ไปเลยแล้วก็ เอียงนะครับลองดูนะ ไหนๆก็ไหนๆละ เสียงครับเสียง เสียงเป็นเสียง ตัดรากหน่อยก็ดี มันเป็นรากของหญ้าด้วยเรื่อง นี่แหละ นี่แหละที่เราต้องการ นี่ครับเอียงเลย ไอ้โกไอ้กระใบ ไม่เคยใส่ปุ๋ยฮะตั้งแต่ปลูกมา นี่ก็จะใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ โตโตโตนะ เมื่อก่อนที่ ปลูกมะพร้าวตอนนี้ผมปลูกตรงยังไม่ได้เปิดดูจากอาจารย์ Google อาจารย์ YouTube จากช่องอื่นๆนะครับ ตอนนี้ผม ทำการเอาหญ้าออกเซาะหญ้า แล้วก็เอียงต้นมะพร้าวให้ 45 องศาประมาณนี้นะครับแล้วก็เสริมด้วยปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกเข้าไปนะครับเดี๋ยวก็โปะด้วยดิน ข้างบนนะครับ สิ่งสำคัญนะครับที่ดูคลิปมาก็คือ ต้องให้ตัวนี้รับแสงนะครับเพื่อการเจริญเติบโตนะครับ ก่อนหน้านั้นนี่ผมปล่อยให้หญ้ามันขึ้น แข่งกับมะพร้าวเลยนะครับ ตอนนี้ก็ดูครับจากนี้ไป วันนี้วันเสาร์ที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ ผมทำการเปลี่ยนทรงมะพร้าว อันนี้มะพร้าวน้ำหอมนะครับเนี่ยลองดูนะครับว่า เราจะได้ความเอียงลาดชัน 45 องศานะ อย่าปลูกอย่างละนิดอย่างหน่อยครับในสวนบ้านพี.พัทยานะครับ นี่ก็พรวนดินให้มัน ปุ๋ยให้มันเข้ากับดิน แล้วเดี๋ยวเอาดิน จะมีดินนั่นมาโปะอีกหน่อย นี่พยายามตัดรากนะครับหญ้า ไม่ให้มาวุ่นวายนะครับ เรียบร้อย อ่ะโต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  แค่นี้แหละครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ผมจากมะพร้าวปลูกตรงๆครับ ตอนนี้ผมเอียง นะครับ ไม่รู้รากจะขาดเปล่าลองดูนะครับ ทำให้เขาเจริญเติบโตยิ่งขึ้น เพราะนี่นานเหลือเกินเขาไม่โตนะครับ โดยแซะหญ้าที่ขึ้นรอบๆต้นมะพร้าวออก แล้วก็เดี๋ยวเติมใส่ปุ๋ย ไม่ใช่เดี๋ยวใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับว่าต้นมะพร้าวตัวนี้ หลังจากการเปลี่ยนแปลงวันที่นี้วัน 6 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ดูที่มะพร้าวจะเจริญเติบโตขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับ